สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม ปี 65 นะครับเป็นวันพุธ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด 4 วันเลยนะครับ วันนี้ผมนำปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกของสังคมไทยเลยครับคือปัญหาครอบครัวในตอนที่2นะครับคือเราอย่าไปคิดว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เรามองผ่านไปทำไมถึงต้องคิดเช่นนี้ครับเพราะว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยถ้าเรามองเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ย มักจะนำไปสู่ปัญหา ใหญ่เสมอนะครับเพราะว่าต่างคนต่างไม่สนใจคิดว่าเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะครับมันนำมาซึ่งความล่มสลายของครอบครัวเพราะว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นคดีความเป็นคดีอาญาร้ายแรงเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในครอบครัว แล้วเรื่องในครอบครัวเนี่ยขยายไปที่โรงเรียนไปที่ทำงาน ทั้งของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับมันอาจจะเกิดปัญหาหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องปัญหาการเรื่องของชู้สาวเรื่องปัญหาเด็กรังแกกันเนี่ยเห็นว่าในข่าวจะมีเด็กทำร้ายกันนะครับ คุณแม่ไปขโมยนม คุณพ่อก็อาจจะ มีปัญหากับผู้อื่นในสังคมเนี่ยนะครับส่วนในข้อที่2เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อที่บอกว่า ปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่ห้ามเข้ายุ่งนะครับเหมือนเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวเป็นปัญหาภายในครอบครัวนั้นห้ามเจ้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ของรัฐ ห้ามบ้านใกล้เรือนเคียงเข้ามายุ่งอันนี้เป็นความคิดที่ผิดมีมานมนานเลยนะครับทำให้กำแพง บ้านเนี่ย ดังระเบิดขึ้นมาแล้วเกิดปัญหาตามมามากมายอย่างเช่นเป็นปัญหาที่เป็นข่าวตามมานะครับการที่3เนี่ย ความรุนแรงในครอบครัว เนี่ยใช้กฎหมายธรรมดาเนี่ยอย่างเช่นกฎหมายอาญาเนี่ยเข้าไปจัดการเนี่ยเดี๋ยวนี้มันอาจจะเป็นกระบวนการที่ถูกต้องดำเนินไป ให้ความสงบของสังคมแต่มันมีกฎหมายที่เกี่ยวกับกฎหมาย ความรุนแรงในครอบครัวอีกฉบับหนึ่งที่เขามาจัดการอันนี้ก็ขอให้เราพึ่งพา กฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ยโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเอามาจัดการนะครับ อย่ามองว่าปัญหาพวกนี้เราจะไปจัดการเองภายในครอบครัวหรือในชุมชนนั้นๆอาจจะยังไม่ได้ก็จะต้องมีกฎหมายพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าเรื่องกฎหมายความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยจะมาเล่าเป็นตอนๆก็ขอให้ติดตามใน ของปัญหาในครอบครัวเนี่ยนะครับ พอดีผมก็จะมีเรื่องมาเล่าคือเป็น นิทานสอนใจนะครับคือสามีภรรยาเนี่ย ไปเที่ยวทะเลนะครับ แล้วเดินตามชายหาดเนี่ยเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ภรรยาเนี่ยจากครอบครัวนี้ดูจากลักษณะเหมือนภรรยาจะเป็นใหญ่ควบคุมอยู่ทุกอย่างเนี่ย พอทะเลาะกันภรรยา ก็ตบหน้าสามีครับ ปรากฏว่าสามีก็ไม่โกรธ ก็เดินไปก็เอานิ้วไป เขียนในเม็ดทรายว่าวันนี้ภรรยาตบหน้าเขานะครับ เขาก็เดินคุยกันไปพอหายโกรธแล้วก็คุยกันไปเรื่อยครับเดินไปเล่นไปในน้ำแต่ปรากฏว่ามีคลื่นซัดเป็นคลื่นที่ ม้วน เอา ทั้งสามีภรรยาเนี่ยลงไปในน้ำเลยครับแต่ปรากฏว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งแต่ภรรยาเนี่ยเป็นนักว่ายน้ำนะครับ ปรากฏว่าพอลงไปน้ำจมเนี่ยภรรยากลับช่วยสามีนั้นขึ้นมาได้นะครับ พอขึ้นมาได้ แล้วก็เดินเที่ยวไปต่อเพราะว่า ก็มาเที่ยวนะครับ ปรากฏว่า สามีเนี่ยครับเอาก้อนหินก้อนเล็กๆเนี่ยไปเขียนที่โขดหินนะครับว่า ภรรยาได้ช่วยชีวิตเขาไว้นะครับ แล้วก็เดินคุยกันไปคือภรรยาก็สงสัยนะครับก็ถามว่าตอนที่ ฉันตบหน้าเธอทำไมเธอเขียนบนพื้นทราย แล้วตอนที่ ตกน้ำเนี่ยแล้วทำไมถึงมาเขียนที่โขดหินเนี่ยว่า ภรรยาช่วยชีวิตเขาสามีตอบว่าไงครับ สิ่งที่เลวร้ายเนี่ยเขาก็เขียนไปบนพื้นทรายเพราะเดี๋ยว น้ำทะเล มันก็ซัดเข้ามาพื้นทรายนั่นก็หายเรียบสิ่งที่เขียนไว้มันก็หายนะครับ ส่วนก้อนหินที่เขาเขียนไว้เนี่ยความดีของภรรยาเนี่ย ต้องบันทึกไว้ในโขดหินเพื่อไม่ให้มันลบล้างอันนี้เป็น นิทานที่สอนในเรื่องของ ความไม่ดีเนี่ยก็ให้หายไปนะครับแต่ว่าความดีให้จารึกไว้ถึงกับจารึกไว้บนก้อนหินครับสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ทำให้เราสอนและเราทำให้เรานึกถึงความดีของคนนะครับในคู่สามีภรรยาเนี่ยอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปจดจำนะครับให้มันล้างจางหายไปส่วนความดีนี้ให้จดจำจะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันโดยไม่มีปัญหานะครับโดยไม่ต้องใช้กฎหมาย เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สำหรับเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยทุกฝ่ายก็ต้องร่วมมือกันนะครับไม่ว่าเราสามีลูกคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย แม้กระทั่งเจ้าที่ของรัฐก็ต้อง ร่วมกันแก้ไขครับสำหรับนี้ผมมี สาระดีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ